สวัสดีครับ สวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook <laughs> เย็นมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็หิมะกำลังตกแล้วนะคะ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเปล่า อากาศเย็นมาก ตอนนี้ก็กำลังจะรอรถมารับไปเที่ยวนะคะ เห็นไหมหิมะขาวๆเลย โอเค เดี๋ยวตี้จะให้ดูตึกที่ตี้พักนะคะ ว่าสวยขนาดไหน อ้าว มันหมุนกล้องตรงไหนแล้ว กลับมองกล้องไม่ได้ มาดูนี้แล้วกันนะ สวยไหม ตี้อยู่ชั้นที่สิบสองนะคะ เฮ้ยหนาวมากเลยแหละ ดีอันนี้ก็ต้องรอรถอยู่เนาะ เฮ้เฮ้ นี่ไม่มีอะไรเล่นเล่นเหี่ยมันเล่นไหม ก็จะให้ดูนะคะชิวะอ้าใช่ไง เขาได้เห็นไหมหิมะไหม เฮ้ยเย็นมากเลยอะเราสามารถจับแบบเป็นก้อน <laughs> นี่ไงหนึ่งก้อน <laughs> ไม่มีอะไรเล่นเห็นเปล่าแปะ อุ้ยเปียก วันนี้ก็รอรถตู้อยู่อะรถตู้ยังไม่มารับเลย โอเคเดี๋ยวไปทักทายใหม่นะบ๊ายบาย